สวัสดีครับ แล้วก็อยู่ช่อง APom Channel เช่นเคยนะครับผมเอ่อมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ บ่อยครั้งเลยที่ขอสินเชื่อบ่อยๆ ครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่าน มีเพื่อนๆบางคนนะฮะคิดว่าการขอบ่อยๆ คงไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกข้อควรรู้และวิธีแก้ไขในการขอสินเชื่อ ว่าทำไมเพื่อนๆถึงยังไม่ผ่านการให้อนุมัติของสินเชื่อสักที ในคลิปนี้มีคำตอบครับ และก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง APom Channel ให้กับปอมด้วยนะครับ
APom channel
ข้อควรรู้และวิธีแก้ไขว่าทำไมขอสินเชื่อไม่ผ่าน สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยได้รับการปฏิเสธสินเชื่อแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยพักระยะเวลาในการขอสินเชื่อไปอย่างน้อยเลยนะครับ สาม เดือนแล้วค่อยมาสมัครใหม่ บางคนนะครับบอกว่าเออสินเชื่อตัวนั้นสินเชื่อตัวนี้บอกว่าให้เว้นระยะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเดือนนะครับเออปอมคิดว่ามันอาจจะได้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ เว้นระยะสักสามเดือนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เพื่อนๆสมัครใหม่ทีๆเกินไปเนี่ยข้อมูลทางการเงินของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัปเดต เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆขอไปต่อในไม่แบบว่าในไม่กี่วันเลยเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะถูกปฏิเสธซ้ำสองซ้ำสามอยู่ดีนะครับผมหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็อาจจะรอให้ระยะหนี้เก่าของเพื่อนๆเนี่ยลดลงก็ลองส่งเรื่องขอสินเชื่อใหม่ เพราะว่าการที่หนี้เก่าลดลงแล้วไปขอสินเชื่อใหม่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสในการเพิ่มการอนุมัติได้สูงขึ้นของสินเชื่อนั้นๆที่เพื่อนๆไปขอด้วยนะครับสำหรับคนที่ขอสินเชื่อบ่อยกว่าหนึ่งครั้งต่อเดือน ด้วยความเข้าใจผิดกับการว่าขอบ่อยๆจะผ่านกับสินเชื่อนั้นๆ เป็นการเข้าใจผิดอย่างรุนแรง เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่าการขอบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีลุ้นว่าเราเนี่ยจะผ่านไม่สินเชื่อตัวใดก็สินเชื่อตัวหนึ่งขอแนะนำว่าไม่ควรทำเช่นนั้น เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยข้อมูลที่เพื่อนๆสมัครขอสินเชื่อไปเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกไว้กับแหล่งข้อมูลแล้วนะครับ จะส่งผลเสียให้กับเพื่อนๆเนี่ยในการขอสินเชื่อครั้งต่อๆไปและสินเชื่อกับที่อื่นๆด้วย เพราะว่าพวกเอกสารสินเชื่อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลที่มาจากแหล่งเดียวกัน และถ้าหากเพื่อนๆมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน มักจะขอสินเชื่อได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ เพื่อนๆคุ้นๆกันใช่ไหมครับ รายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท ก็จะขอสินเชื่อได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ และขอสินเชื่อรวมกันได้ไม่เกิน สาม ธนาคาร เออบางคนเนี่ยไปขอแบบหลายๆธนาคารเลยกะว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ อ่า สถาบันการเงินเนี่ยแต่ถ้ารายได้ของเพื่อนๆเนี่ยมากกว่า สามหมื่น ต่อเดือนเนี่ยก็จะขอสินเชื่อได้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องตรวจสอบเช็คให้ดีว่าเพื่อนๆเนี่ยขอสินเชื่อไปเกินวงเงินของรายได้ที่เพื่อนๆมีหรือเปล่า ถึงทำให้เพื่อนๆไม่ผ่านในการขอสินเชื่อครั้งนั้นๆนะครับ แล้วก็การขอสินเชื่อเพื่อนๆเนี่ยควรมีหนี้ทั้งหมดรวมกันไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน สมมุติว่าเพื่อนๆมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะต้องมีหนี้ทั้งหมดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้หนี้รวมคือสัญญาณที่บอกว่าคุณมีความสามารถผ่อนชำระหนี้จริงๆได้อย่างไร หากเงินตึงมือมากจนเกินไป ไม่มีเหลือใช้ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆมีความเสี่ยงในการไม่สามารถชำระหนี้ได้ และก็จะทำให้เพื่อนๆเกิดการขอสินเชื่อไม่ผ่านอย่างนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าของกิจการจะมีโอกาสรับอนุมัติมากขึ้นเพียงรับเงินผ่านช่องทางดิจิตอล เช่นทางพร้อมเพย์โอนผ่าน คิว อาร์ Code และเครื่องรับเงินและเครื่องรับบัตรต่างๆ เครื่องรับบัตรต่างๆก็คือไอ้บัตรที่รูดบัตรเครดิตอ่ะเออรับจากลูกค้ามาเนาะก็จะทำให้ธนาคารเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยประกอบการจริงๆ มีรายการเดินเงินเข้าบัญชี ซึ่งในกรณีนี้ผู้ประกอบการกิจการส่วนตัวเนี่ยก็จะมีโอกาสในการผ่านสินเชื่อง่ายขึ้น เพราะว่ามีเอกสารชัดเจน หวังว่าความรู้และวิธีแก้ไขทำไมเพื่อนๆขอสินเชื่อไม่ผ่านสักที ที่ปอมรวบรวมมาให้เพื่อนๆนี้อาจจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆในการขอสินเชื่อครั้งต่อไป ก็ก่อนจะจากกันอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง APom Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ